นี่ขาหลังนี่ขาหลังไอ้เยอะ นี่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 ดูสิดูสิเออเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวทักทายเลยทักทายเลยขาหลัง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  อีสายยางไปไกลมากเลยโอ้เครียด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  เครียด เอาเอาให้ได้เอาเอ้ยเอ้ยเอาเอาโอ้ดูดูความสามารถของเขานะปึ๊บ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  โอ้ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้อีก โอ้ยสายยางหนูมา สายยางหนูมาเอ้ยเออเออเออโอ้ดูทำท่าทีโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเอาให้ได้เอาให้ได้เอา สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา Ole Fc Thailand ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อยุธยาแล้วนะครับถึงอยุธยาแล้วถึงตั้งแต่เมื่อคืนนะครับตอนนี้มาดูช้างช้างน้องช้างครับอยู่ข้างๆของเรานะฮะ โอ้มีเยอะแยะมากมายเลยครับก็ได้ข่าวว่าจะกลับบ้านกันหลายเชือกเลยนะครับ เนี่ย ดูนะครับไม่รู้ว่าตัวไหนบ้างเนาะเพราะว่าควานน้อยไม่ได้เดิน <laughs> ไม่ได้เดินครับไม่กล้าเดินไม่กล้าเดินครับ ก็อยู่แต่ตรงนี้ครับมาถึงแค่บ้านน้องวาเลนไทน์ก็อยู่ตรงนี้เลยไม่กล้าออกไปไหนครับนี่ก็อยู่ตรงนี้นี่บ้านบ้านของน้องวาเลนไทน์ครับรื้อแล้วครับรื้อแล้วนี่นี่นี่ครับยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวจะพามาดูน้องวาเลนไทน์ครับว่าเขาทำอะไรอยู่นะตอนเช้าๆนะฮะ ไปไปดูน้องวาเลนไทน์กันเลยครับผมปึ๊บ เจอกับน้องวาเลนไทน์ครับ อันนี้เป็นน้องของงามโชคเลยนะฮะ ติดกันเลยครับนี่น้องติดติดกันเลยเดี๋ยวโอ้ โอ้ เดี๋ยว นี่โอ้ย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  เฮ้ย น้องงามโชคเลยเนี่ย ว่ามันคือกันแท้ว่า เดี๋ยว นี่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 เวียงเสร็จเองนี่เอ้าเอ้าเอ้า อ๋อนี่ของชอบเขาเลยเหรอ ฮะอันนี้ของชอบเขาเลยเหรออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว มาอยุธยาก็ต้องไม่ไม่พลาดคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ ย เฮ้ย ยาวด้วยอ่ะ นี่นี่โดนหน้าแตกเลยนะเนี่ยครับ นี่ดูสิ โอ้โอ้ ขาหน้าขาหลังเฮ้ยมันซื้อมันไม่มันซนกว่าพี่ชายหรือเปล่าเนี่ย เหมือนเหมือนจะซนกว่างามโชคนะดูซิดูซิ หรือน้องยังเด็กกว่าเหรอหรือยังไง หรือยังไงเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยว อีกสองสามวันเราเจอกันแน่นอน เออเหรอ จะพาไปเจอกับงามโชคนะฮะ น่าเรามากันกับคุณแม่ครับ อ่าคุณแม่พูดมาจากไหนเนี่ยล้างหน้าว่าไง ยังไม่ได้ล้างหน้า พอดีละพอดีมา
เอากุญแจไปเปิด
มาถึงมาถึง อยุธยาแล้วก็ไม่พลาดคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ เนี่ยฮะนี่ฮะ เขาอายุเขาต่างกันไม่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 เท่าไหร่นะปีกว่า เนาะนับช่วงสามปีอันนี้
สองปีสามสองปีห้าเดือน
นะ อ่าเขาห่างกันไม่ไม่กี่เดือนเองครับผมดูครับเขาก็จะไล่ไล่กันอ่ะนะ ดูสิครับ ลูกพ่อโอเล่คนเดียวเลยเนี่ยนะ อ้ยาอุ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเอาเอาเอา เอา เอาเยอะเอาเยอะโอ้หลุดแล้ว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  ยางหลุดสายยางหลุดสายยางหลุด สายยางหลุด นี่ชอบตัวยาวครับสั้นไม่เอาครับชอบตัวยาวโอ้ย <laughs> เฮ้ย จะเหมือนพ่อป่ะเนี่ย อาจจะเหมือนพ่อนะครับดูดูครับ ดูท่าเหมือนจะคล้ายๆพ่อนะพ่อที่ชอบเหวี่ยงชอบโยนนะนะ เออ เหมือนพ่อเหมือนพ่อดูท่าดูท่ากัดด้วยมีกัดด้วย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมุมดีกว่าเดี๋ยวความน้อยจะเปลี่ยนมุม <laughs> เฮ้ยคำโชคจะมีเพื่อนแล้ว อืม อืม เอ้า ทำเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เขามีงานน้อยๆออกแล้วอ่ะ โอ้ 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 โอ้ยตีหัวตัวเองอีก ไหนดูงานหน่อยดิ นี่ขาหลังนี่ขาหลังไอ้เยอะ นี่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 ดูสิดูสิเออเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวทักทายเลยทักทายเลยขาหลัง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  อืมอืม เอา เอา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  เอาเอา เอา อันนี้อันนี้ทักทายหรืออันนี้ไล่เนี่ยฮะไล่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตั้งท่าละตั้งท่าละ โอ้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 สายยางมาสายยางหนูมาเอาเอายืดเอาสายยางหนูมาเอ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 า เอาเอาให้ได้เอาเอาเอาสายยางหนูมาเอาเอาเอาไม่ได้โอ้ยสายยางไปไกลมากเลยโอ้เครียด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  เครียด เอาเอาให้ได้เอาเอ้ยเอ้ยเอาเอาโอ้ดูดูความสามารถของเขานะปึ๊บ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  โอ้ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้อีก โอ้ยสายยางหนูมา สายยางหนูมาเอ้ยเออเออเออโอ้ดูทำท่าทีโอ้ยโอ้ย โอ้ยเอาให้ได้เอาให้ได้เอา เอ้ย เอ้ย เออทำเหมือนพ่อเลยเฮ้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 ยลูกพ่อเฮ้ย เฮ้ยดูสิครับดูสิครับ ดูแล้วจับแล้วจับแล้ว จับแล้วนี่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 จะหัดเหมือนพ่อเนี่ยจะทำเหมือนพ่อเนี่ย จะเป็นมือวางเหรอ หนักเปตองไง โอ้ยเครียดจัดเลยครับสายยางไม่ได้ครับสายยางโอ้ยโอ้ยถึงแล้ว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 โอ้โหทำไมเก่งจังเลยเนี่ย เฮ้ยเราต้องถอยเราต้องถอยเราต้องถอยอะเราต้องถอยอะ โอ้ยเราต้องถอยอะเฮ้ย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  เฮ้ยเราต้องถอยอะ เอาเอาไปกัดสายยางแล้วนะเอา เอาเอา เอา โอ้ มันเล่นแรงนะเนี่ย ดูทำท่าอะไรเนี่ย แย่งสายยางหมด โอ๊ย <laughs> หวงสายยางอีก เฮ้ยกัดกัดสายยางละ พังแน่นอนอะสายยางนี่พังแน่นอนอะ นอนละนอนละ อ่าไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วจะดื้อ จะดื้อไม่ไหวแล้วเออเออทำท่าอะไรอ่ะ ไม่ไหวแล้วจะดื้อ เฮ้ยมันสนจริงเหรอ มันดีสักหน่อยนี่มันดีดี อะเด้อ ใส่ยางหนูมา โอ้ยโอ้ยตีตีตีเอาตีเอา ดูเล่นจนขี้คืนเละเละหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย เล่นจนขี้ตัวเองเละหมดแล้ว นี่ ย้อนกลับหลังได้ด้วยเออ นี่ทักทาย เอฟ ซี หน่อยเออเอามามามาทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว เอาตัวสั้นเอาตัวสั้นละ อืม โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้เล่นเลยโอ้โอ้โอ้หลับตาด้วยเวลาเล่นน่ะหลับตาด้วย เออ อืม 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 เออ เออ โอ้ เออ นี่ถ้าไปบ้านก็ไปเจอกับงามโชคนี่ทำไงแบบโอ้โห มุนอุยปุยครับพี่น้องมุนอุยปุยครับเบิงเบิง สร้างหน่อยเบิงเฮ็ดจังเบิงเบิงเออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย เล่นแห้งเลยวะ เอ้ยมีเสียงด้วย เสียงเขา เสียงยังไม่ยังไม่ออกครับยังไม่ได้ฝึกเนาะ นี่แบร่แบร่แบร่ โอ้ โอ้ โอ้เล่นแห้งเนาะ เจ็บด้วยนั่นตีตัวเองน่ะเจ็บไหมนั่น ฮะ นี่นี่ โอ้เล่นแห้งเลย เจ็บไหมนั่นน่ะฮะ บอกไม่เจ็บหรอกเนื้อหนูตีตัวเองไม่เจ็บถ้าพ่อตีอะเจ็บ <laughs> มันเป็นอย่างนั้น โอ้อยากมีเสียงอยากมีเสียงมันหวาน เอาดึงเอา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 คือเก่งเถอะ เอา ดึงสายสายรัดอกก็ได้นั่น นั่น นั่น เอากินแล้วนั่น นานกินสายรัดแล้ววันนี้เอา อู้นี่วันนี้ได้แล้ววันนี้เอาวันนี้เอา เอาวันนี้ได้แล้วเด้อวันนี้แล้วเด้อของไผ่นี่นี่ของไผ่นี่ฮะ ของไผ่นี่ฮะ ของใครเอ่ยอยู่นี่ ของใครเอ่ยเอ้า ไข่ออกมาละไข่ออกมาละ ไข่มาละของใครเอ่ยเสียงก่อน ครับก่อน ครับผมก่อนเออครับเอาครับเออครับเอาครับก่อนครับผมเออครับ เออครับเอา เอาโยนไปให้ทางนู้นไอ้จุ๊บ เอาไปไปเอา ไปเอามา กำลังหัดเสียงฝึกออกเสียงเองนะฮะ นี่นี่ เอ้ย เดี๋ยวเก็บนี้ออกก่อนฮะ นี่สายยางรัดน้องถอดเองเลยนะฮะ นี่เป็นสายยาง ก็น่าจะเป็นเอ่อยางใน ยางในรถมอเตอร์ไซค์เนาะที่ก็ตัดมาไว้รัดกับ สายยางต่อลงรอยต่อนะฮะน้องก็ถอดออกมาเองได้โอ้เก่งนั้นเนี่ยนะ โอ้ถึงแล้วแล้ว เหนื่อยบ่ เหนื่อยบ่โอ้ยเหนื่อยแล้วท่านผู้ชม อย่างนั้นก็ขอปิดคลิปเลยดีกว่าเหนื่อยแล้วเอ้าจะไม่ต่อมีต่อเอ้ามีต่อเอ้าโอ้ยโยโยตีตัวเองไม่เจ็บครับ พ่อตีเจ็บเออถ้าพ่อตีอะเจ็บถ้าตีตัวเองไม่เจ็บเนาะอืม โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับผม Ole Fc Thailand ครับกับน้องวาเลนไทน์ ลูกชายคนที่สามนะฮะโอ้ย ขี้เล่นมากเลยคนนี้เอาโอเคครับผมเจอกันที่ YouTube นะครับผมสวัสดีครับ